เพลินไปหน่อยค่ะ อุ๊ย เบอร์ อ่ะ ใช่ละ ตื่นมาไม่ได้ถ่ายเลย เพลินไปหน่อยค่ะ ฝนตกด้วย หัวเปียก แล้วก็เมื่อคืนลืมตัด หลับกินยา เดี๋ยวต้องตัดตอนนี้แหละ แล้วก็เอาลงเลย นี่กำลังจะออกจากบ้านแล้ว โอ้ย โยกเป็นรถสิบล้อเชียว ฝนตก มือยังแบบเจ็บๆร้อนๆคันๆอยู่หน่อยๆ อันนี้มัดแบบธรรมดา บอกแล้วจันทร์อังคารพุธจะธรรมดา เอ๊ะ ขยะไม่ได้เอามาทิ้ง รอเต็ม ก็เต็มไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทิ้ง นั่น ร้องเตือนละ มัน มันเตือนว่าให้ขับรถดีๆ <laughs> มันขับรถก็แล้วกันนะ อีกหน่อยหนึ่งก็ถึงละ เดี๋ยวตัดของเมื่อวานลง เดี๋ยวมาถ่ายต่อ วันนี้มีข้าว มีกับ มีกาแฟแล้ว ไม่ต้องซื้ออะไรเลย ขนมก็มี จิมก็มี พร้อม โอเค งั้นเท่านี้ก่อนฝนตกขนของลงรถอีกไปส่งกาแฟผู้กักตัว ตอนเรากักตัวไม่มีใครดูแลเราเลย เราเข้าใจ หัวเห็นอกเห็นใจน้อง แต่เราก็ทำเท่าที่ได้เนาะ ไม่ลำบากเกินไป โอเค เดี๋ยวไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะจ๊ะ ระหว่างวันค่ะ ขึ้นลงบันไดนะคะ เราจะได้เบิร์นค่ะ ออกกำลังกาย แล้วก็ตกบันไดตูบลงไปเลยมัวแต่มองกล้อง <laughs> วันจันทร์วันนี้เป็นวันที่ไม่ยุ่งสุด ดีมากเลย จะหันสายยังไงแต่ไม่ยุ่งนะจ๊ะ ไปจะซุ้มใหญ่ข้างหน้า ไปดีกว่า เกือบเป็นรูปเป็นร่างเลยค่ะ นี่ผู้ร่วมชะตากรรม
ก็เห็น เอ เอ ส เอ อ่ะ ก็ใช่ไง
สวยไหม สวยไหม
โลตัสเล็กไม่ใช่โลตัสใหญ่
พอแค่นี้ก่อน มาออกกำลังกาย เราจะต้องไม่ป่วย ช่วงนี้เรารู้สึกแก่และป่วย อ้วนด้วยแหละ อืม แต่แต่สิ่งที่เน้นคือเน้นไม่ป่วย ไม่ได้เน้น ลดความอ้วนหรือน้ำหนักอะไรนะจ๊ะ เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเหนื่อยพูดมาก กลับค่ะ ออกกำลังกายฟิตจัดเลยเนาะ แหม อยู่ยาวเลย เฮ้ย เก็บของกล่องมาหรือเปล่าวะ เก็บ เออ เดี๋ยวเอาของเข้าบ้านก่อน แอบหลับไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมาเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วเรียบร้อย แต่นอนนะฝันดีนะ เมื่อกี้เพิ่มหลับไป